นี่จริงมานี่เลยมานี่เลยมา
อรุณสวัสดิ์ เอฟ ซี อ่ะทักทายไปยัง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้วันที่สิบแปดพฤษภา
ใช่เหรอ
สิบแปดพฤษภาสองห้า อ่ะเมื่อเราอยู่บ้านสิ่ง แรกที่เราอยากออกกำลังกายต้องทำอะไรขณะนี้เวลาเจ็ดโมงเจ็ดโมงฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ไปส่งลูกไปโรงเรียน <laughs> เอาวันนี้ผมมี ลูกกิ้งพิเศษเลยอยู่บ้านนะฮะอยู่บ้านไม่ต้องไปไหนฮะทักทายเพื่อนๆกัน
โอ้
ลิซ่ามา สวัสดีมาห้าวหาญกันหน่อยมาฮึกเหิมห้าวหาญ <laughs> อ่ะด้วยการ เล่นลูกกิ้งกันดีกว่าอยู่บ้านนะวันนี้ไม่ได้ไปฟิตเนสทำไงดีวันนี้ไม่ได้ไปฟิตเนสนะวันนี้ไม่ได้ไปฟิตเนสลิซ่าลิซ่าไหม จะเล่นเหรอลูกจะเล่นเหรอ มีน้องลิซ่าด้วยไหม ลิซ่าจะเล่นกีฬาเหรอได้ได้ได้มา ลุย ลุยกัน ลุยขึ้น ขึ้นขึ้นมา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 โอ้ยถอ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 ย อ่ะลิซ่าขึ้นมาขึ้นมาพลังน้อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้ย สอง อ่ะสามลบลบลูกกิ้งสามสามขึ้นมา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 โอ้
ว้า
ย สามขึ้นมาเอาสี่ขึ้นมา
ลิซ่า ไปอยู่กับพ่อพ่อมา
สี่สี่สี่ขึ้นมาสี่ขึ้นมาสี่ขึ้นมาโอ้ย
ขึ้นก็เอามา
พลังงานหมดละ
ว้า ไอ้ชา
อ่ะ สุดๆ
มันมา
โอเคเล่นที่บ้านสนุกสนานฮะนี่มีน้องหมาลิซ่าด้วยฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลย โอ้ เพลงก็ติด จริงมันขึ้นมาเราอยากดึงลูกกิ้งกลับแต่มันหนัก มันหนักกลัวมันตก โอเคลิซ่าน่ารักมากมาขึ้นนี่เร็ว อ่าเราอยากเล่นกีฬาด้วยใช่ไหมเราอยากเล่นกีฬาออกกำลังกายวิ่งชอบวิ่งใช่ไหม ชอบวิ่งด้วย ใครเลี้ยงที่บ้านมั่ง อันนี้หกเดือนละ อ่ามันมันต้องอยู่กับเราตลอด ออกที่บ้านสิ่งที่ต้องเล่นนะอ่ะเดี๋ยวให้ความรู้กันก่อน มีเพลงสายตีดด้วยเห็นไหม เมื่อเราออกกำลังกายที่บ้านสิ่งที่ต้องเล่นสิ่งที่ต้องมีคือลูกกลิ้งหรือสรีระร่างกายของเราเองนะนอกจากการ กระโดดปลบวิดพื้นผู้หญิงก็ทำได้นะ แล้วก็นอนยกขาขึ้นอย่างนี้เวลาเวลาเรายกขาบอกว่า อ่าน้ำมันไขข้อที่ที่สันหลังเนี่ยนะท่านี้จำเข้ามานะเราให้เราทำอย่างนี้ อ่าเหยียดแขนตรงนี้เลยลิซ่า แล้วก็ยกขาขึ้นทีละนิดนะ ว่าขาเราตั้งตรงไหม อ่ายกไปเรื่อยๆถ้ามันมีเสียงกึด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 เราก็ยกไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วก็ลงเนาะ อ่ายกไปเรื่อยๆจนเสียงที่มันดัง ปืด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 มันจะหายไปอันนี้คือถ้าทำในที่นอนนะครับ อ่ายกขึ้นเรื่อยๆอาจจะเป็นวันละ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง เพื่อเรียกให้น้ำมันที่ตรงสะโพกนะขาข้อต่อเรามันมันจะมีเสียงดังปื๊ดปื๊ดปื๊ดอยู่ฮะอันดับแรกถ้าคนที่ไม่ค่อยได้ทำนี่จะยกยากมากยกให้ได้ตั้งฉากนะครับ ยกให้ได้ตั้งฉากอ่ะเนี่ย อันนี้เป็นหลักสูตรง่ายๆนะการเช็คว่าข้อเข่าน้ำมันข้อเข่าเราดีหรือยังไงเพราะว่าเรามีแต่เดินเอาหัวขึ้นบน เราลองยกขานี้ขึ้นมาเพื่อผ่อนคลายนะฮะ ทีละข้างนะฮะมือก็จะเป็นตามลักษณะนี้พื้นที่นะ ยกไปเรื่อยๆฮะ ถ้ามันมีเสียงกัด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 คุณก็ทำไปจนมันหายนะฮะทำทุกวันจะทำให้ให้ตรงข้างด้านหลังตรงนี้กระดูกด้านหลังเรา จัดรูป <laughs> อันนี้เป็นหลักสูตรง่ายๆเนาะอ่าและสวัสดีเพื่อนๆเราก่อนอ่าอ่าเคยเห็นเล่นที่บ้านนะฮะที่บ้าน ผมเล่นลูกกลิ้งผมจะเล่นอย่างนี้ จริงๆถ้าเราเล่นอย่างนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยเล่นอย่างนี้ก็ได้ คุกเข่านะคุกเข่ามือใหม่ต้องให้คุกเข่านะฮะมีที่รองเข่าด้วยลูกกลิ้งนี้ก็มีทั่วไปมีหนึ่งลูก อ่ะมีลูกกลิ้งลูกหนึ่งแล้วก็คู่เห็นไหมตัวนี้ของผมเล่นมันเป็นคู่ มันเป็นคู่มันก็ safe ในได้ระดับหนึ่งในคนที่ทรงตัวได้แล้วลูกเดียวก็จะ ใช้พลังงานล้มข้างเยอะหน่อยแต่มันมีสามขานะ มันจะมีสามขาอย่างนี้ สามขาตัวนี้จะยืดให้คุณโยกกี่ท่าก็ได้ไม่ต้องกลัวเจ็บอ่าอันนี้บอกทักษะเทคนิคเนาะ ถ้าคุณจะเล่นที่บ้านอันนี้สำหรับคนที่เวลาน้อยมาก <laughs> ต้องอยู่ที่บ้านทำไงนี่เดี๋ยวต้องทำความสะอาดบ้านนู่นนั่นนี่อ่ะผมก็จะ ท่าแรกเลยอย่างนี้ก็ได้ฮะเหมือนที่ใน TikTok เขาเล่นกันนั่นแหละ ช้าๆครับลงไปให้สุดแล้วก็ดึงขึ้นมาช้าๆ หัดเล่นแรกๆไม่ต้องแรงครับ เอาเพียงแค่ว่าร่างกายเรามันรับรู้อ่า แต่ในส่วนของผมก็จัดเต็มแล้วลิซ่ามันจะขึ้นหลังอีก <laughs> ลิซ่าจะเล่นด้วยไหมมางั้นมาอีกรอบมา อ่ะลิซ่าขึ้นมาขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้น เอ้ยไม่ขึ้นเลย อ่ะลิซ่าขึ้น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 สอง ไม่เล่นละ ใช้พลังงานสูงครับท่านี้ สาม สี่ ห้า ก็ขึ้นก็ยืนยืนยืนนั่งยืนตัวตรงก็ได้ทำอย่างนี้อ่าสักเซตละ สี่ครั้งแล้วก็พัก <laughs> สี่ครั้งแล้วก็พักครับเพราะว่ามันเป็นท่าที่ ถือว่าหนักถ้ามันถ้าเราล้มเราจะเจ็บไหมผมถึงแนะนำให้เล่นสามล้อคนที่หัดเล่นเล่นเล่นแรกๆให้เล่นสามล้อ ส่วนที่จะได้ก็จะมี ตรงนี้เต็มเต็ม ตรงนี้เต็มเต็มแหมตรงนี้ตรงนี้มันจะพอเวลาเรายืดยืดแขนไปสุดปุ๊บ แขนตรงนี้มันก็จะจะขึ้นทันที มันจะรับน้ำหนักเยอะก็ทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย <laughs> ทำให้รู้สึกผ่อนคลายนะโอเค อ่ะมันไม่มีข้อแม้สำหรับคนรักสุขภาพครับการรักสุขภาพเราจะไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นเลยขึ้นมา อ่า พิซซ่าก็ชอบออกกำลังกายเหมือนกันนะใช่ไหม ทักทายพี่ๆเราหน่อยดิทักทายพี่ๆเราหน่อยอ่า ไม่ชอบมองกล้องทักทายพี่ๆเราหน่อย ทักทายพี่ๆเราหน่อยอ่านะโน่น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 มองกล้องลูก อ่าสวัสดีจ้าสวัสดี ไปกลัวกล้องมาก กลัวกล้อง ใช่ไหมไปไหนมาวันนี้ โอเค ตื่นขึ้นมาแล้วมีแต่ความโชคดีอ่ะผมเป็นอย่างนี้ตื่นขึ้นมาแล้วมีแต่ความโชคดีครับเราโฟกัสการตื่นมาคือการมีชีวิตใหม่นั่นเอง อ่าในวันเกิดนี้นะครับโอเคมีตัวเดียวแค่นั้นใครคอมเมนต์แค่ Happy Birthday แค่นี้คุณครูมิกกี้อะไรสุขสันต์ก็แล้วแต่แค่ในในอยากให้จริงๆนะครับแต่มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะว่าเรามี เอฟ ซี อยู่หนึ่งเดียว <laughs> เป็นเสื้อสีแดงไซส์ เอ็ม แล้วก็ตัวนี้เลยนะครับ แค่นั้น แล้วก็ทักเข้าไปที่ ทักเข้าไปที่เพจร้าน เอ็น เค Sport อ่าแล้วก็พิมพ์คำว่า อ่านี่คือคือคือให้นะให้เพื่อนนะให้เพื่อน ให้เพื่อนก็แล้วกัน เรื่องสุขภาพสิ่งที่ต้องเริ่มต้นคือเขาบอกว่าบันไดที่ผมพูดเมื่อวานเนาะบันไดที่สูงที่สุดคือบันไดขั้นแรกนั่นแหละ บันไดขั้นแรกเกิดจากการไม่เริ่มต้นไม่กล้าลงมือทำไม่กล้าเปลี่ยนแปลงไม่กล้าทำอะไรสักอย่างมีแต่คิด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  <coughs> อ่าอยากว่ายน้ำเป็นแต่คุณก็ไม่กล้าโดดลงน้ำกระโดดลงน้ำมันจึงทำให้คุณ ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนอกเหนือจากตัวคุณเอง <laughs> คนที่ต้องรับผลที่คิดที่ทำก็คือตัวตัวของคุณเองอย่างผมนี่ต้องการเปลี่ยนร่างกายผมต้องโฟกัสมาที่ตัวผมเองเพราะว่ามันง่ายกว่าและมันก็ยังดีกว่านะ โยก อ๋อ อู้ มันสุดๆมากง่ายๆในการเริ่มต้นก็คือเหมือนสิ่งที่ผมบอกเลย คือคุณเอาตัวเองลุกจากที่นอนแล้วทำกิจกรรมอะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับการขยับเขยื้อนร่างกาย อ่า ขยับเขยื้อนร่างกายกระโดดปลบมีเชือกกระโดดมี มีลูกกลิ้งไว้ประจำบ้านมีดัมเบลดัมเบลก็จะเป็นอย่างเช่นขวดน้ำนะผมแนะนำให้ใช้ขวดน้ำก็ได้เพราะขวดน้ำมันก็ ใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วก็ยกอย่างนี้เนี่ย ก็เล่นไปเรื่อยๆในบ้านเราอ่ะที่ช่วงเราว่างที่เราไม่ได้ทำกับข้าวที่เรา กลับจากส่งลูกไปโรงเรียนที่ไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน แล้วก็ไม่ได้ไปฟิตเนสไม่มีรถนู่นนั่นนี่ครับพวกนี้ได้เลยเพราะเราเล่นให้สุขภาพแข็งแรงเราไม่ได้เล่นเป็นโปรเป็นเทรนเนอร์ <laughs> เราไม่ได้เล่นเป็นโปรเป็นเทรนเนอร์แต่เราต้องการให้สุขภาพเราแข็งแรงสิ่งนี้จะช่วย ได้เลยนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยมากแล้วทุกคนอยากได้ทันทีอยากได้ไวมันไม่มีครับอยากได้ทันทีอยากได้ไวมันมีมีแต่ทำทันทีทำไวอันนี้โอเคมีมีอันนี้มีได้ <laughs> แต่ถ้าทำปุ๊บหนึ่งวันสองวันแล้วหวังผลลัพธ์อันนี้ไม่ไม่ได้แน่ <laughs> ผมบอกเลยมันไม่ได้ถ้าคุณถามมันถ้าคุณถามว่าไม่เห็นจะได้นู่นนั่นนี่เลยแสดงว่าคุณมาผิดทางทุกอย่างจะแคนเซิลหมดเลย แต่ถ้าคุณทำไปด้วยมีความสุขไปด้วยสนุกไปด้วยท้าทายตัวเองไปด้วยว่าเฮ้ยฉันทำได้ไงวะนู่นนั่นนี่ เหมือนท่าที่ผมทำเนี่ยที่ผมยืดไปทั้งตัวแล้วดึงตัวกลับจริงๆมันก็มีทำได้ไม่กี่คนหรอกถ้าฝึก จริงๆฝึกมันก็ทำได้แหละ แต่ว่ามันไม่มีคนที่จะกล้าลองทำอะไรที่มัน เกินนอกเหนือความสามารถของตัวเองมันไม่มีนะครับคนทุกคนมีความสามารถที่จะทำในสิ่งที่ต้องการได้หมด ใช่ไหมครับ คนทุกคน มีสิทธิ์แล้วก็มีโอกาสที่ทำในสิ่งที่ต้องการได้เสมอคุณ